ไปเบิงนะคะทางจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพิ่นให้การต้อนรับนะคะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 13 ค่ะ และก็คณะนะคะในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน กรณีร้องทุกข์ที่ดินทำกินและก็ที่อยู่อาศัยบ่มีเอกสารสิทธิ์เพิ่นลงพื้นที่ไปที่อำเภอปราสาทค่ะ โดยทางนายพิจิตรบุญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพิ่นได้มอบหมายให้นายชำนาญชื่นตานะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ให้การต้อนรับนายอิทธิพลช่างกรึงดี ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 13 และก็คณะ เพื่อรับฟังปัญหากรณีร้องทุกข์ที่ดินทำกินและก็ที่อยู่อาศัยบ่มีเอกสารสิทธิ์ของราษฎร ซึ่งทางสำนักงานจังหวัดสุรินทร์ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยคณะได้ลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนกรณีเรื่องร้องทุกข์ที่ดินทำกินและก็ที่อยู่อาศัยบ่มีเอกสารสิทธิ์ของราษฎรอยู่ที่อบต.โชคหน้า3นะคะตำบลโชคหน้า3อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์โดยได้รับฟังปัญหาความต้องการและก็ข้อเสนอแนะของประชาชนในพื้นที่ และก็มีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้แล้วเสร็จเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไป แล้วก็ในช่วงเวลาบ่าย 3ค่ะได้ร่วมลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะปีพุทธศักราช 2565 อยู่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะเพิ่นก็เดินทางไป 2 จุดนำกันในมื้อนี้นะคะ
ครับ